รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนมีนาคม 2567 นะครับในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยก็มีเหตุการณ์สำคัญทีเดียวนะครับก็คือดาวพระราหูจะมีกำลังสูงสุดนะซึ่งอาจารย์ก็ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะตั้งแต่ช่วง 26 กุมภาพันธ์ถึง 21 เมษายนเนี่ยดาวพระราหูเนี่ยจะร่วมกับดาวพระเกตนะซึ่งในตำนานเนี่ยดาวพระราหูกับดาวพระเกตเนี่ยมีร่างเดียวกันแล้วโดนพระอินทร์ขว้างจักรไปตัดออกนะทำให้ท่อนบนกลายเป็นพระราหูท่อนล่างกลายเป็นดาวพระเกตนะและช่วง 26 กุมภาถึง 21 เมษาเนี่ยนะฉะนั้นก็เป็นเดือนมีนาทั้งเดือนเนี่ยดาวพระราหูกับดาวพระเกตจะโคจรร่วมกันนะพอร่วมกันเสร็จเนี่ยดาวพระเกตเองก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาก็ไปเร่งให้ราหูเนี่ยมีกำลังมากมีฤทธิ์มากนะฉะนั้นในเดือนนี้ นะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตในหลายๆคนเลยเปลี่ยนระดับชีวิตเลยว่าวัดกันเลยว่าปีนี้จะดีจะร้ายอยู่ที่เดือนมีนาคมนี่แหละถ้าใครมีแนวโน้มที่จะดีแปลว่าตลอดทั้งปีนี้ดีแน่นอนแล้วนะแต่ถ้าใครมีแนวโน้มจะแย่โอ้โหต้องแก้ไขเลยโดยด่วนนะโดยจะมีจังหวะของดาวย้ายเนี่ยนะครับ4จังหวะ ช่วงตั้งแต่ต้นเดือนวันที่3ดาวพระพุธเสริฐนะดาวพระพุธโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วดาวพระพุธเนี่ยก็เป็นตัวแทนของการสื่อสารการค้าการเจรจานะใครกำลังจะไปเจรจาใครจะไปสื่อสารก็อาศัยการโน้มน้าวให้ดีแล้วกันนะครับช่วงที่2วันที่9นะดาวพระศุกร์เนี่ยเสริฐอีกเหมือนกันเดินหน้าอย่างรวดเร็วดาวพระศุกร์ก็เป็นตัวแทนของโภคทรัพย์เป็นตัวแทนของโลกิยะต่างๆนะ ช่วงกลางเดือนนะ วันที่14มีดาวพระอาทิตย์ย้ายดาวพระอาทิตย์ก็เป็นต้นกำเนิดนะเป็นต้นกำเนิดของชีวิตเป็นต้นกำเนิดนะแล้วย้ายเข้าไปเจอกับดาวพระราหูดาวพระเกตอีกโอ้โห ตั้งแต่15มีนาเป็นต้นไปเนี่ยนะแรงเลย ดาวพระราหูจะมีฤทธิ์มากมีกำลังมากนะบางคนจะวุ่นวายกันเริ่มตั้งแต่กลางเดือนนี่แหละนะจะรู้เลยว่าจะอยู่หรือไปจะดีไม่ดีอย่างนี้นะพอวันที่15ก็ดาวอังคารย้ายอีกนะครับเนี่ยมีจังหวะดาวย้ายหลายดวงนะแล้วพอช่วงปลายเดือน27มีนาเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระพุธจะพักองศาแต่พักช่วงสั้นๆนะพักประมาณ2สัปดาห์นะใครจะมีการเจรจาสิ่งใดใครจะสื่อสารอะไรพยายามทำให้เสร็จก่อนวันที่27มีนานะครับตรงนี้ก็จะช่วยได้ซึ่งอาจารย์ทำคลิปไว้ให้แล้วนะ ดาวพระราหูมีกำลังมากนะเดี๋ยวจะใส่ไว้ท้ายคลิปนี้ก็ไปดูกันด้วยใครยังไม่ได้ดูนะแล้วสิ่งที่อาจารย์ดูนี้เป็นดูแบบลัคนานะครับใครที่ไม่รู้ลัคนาตัวเองก็ไปพิมพ์ใต้คลิปต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดใช้5อย่างนะถึงจะผูกออกมาเป็นลัคนาได้ถ้าใช้เป็นราศีมันจะไม่แม่นยำนะอย่าไปดูราศีเพราะราศีเนี่ยมันใช้แค่วันที่กับเดือนนะมันจะมีความแม่นยำสัก 10% เท่านั้นเองนะคราวนี้ดวงแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริมการเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว ลัคนาพฤษภมีนาคม 2567 นะครับชาวลัคนาพฤษภเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยในเดือนนี้ก็จะมีการโคจรแบบมีกำลังจะมีการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะสู่เรือนการงานด้วยนะเชื่อว่าชาวลัคนาพฤษภเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานจะเป็นการเติบโตไปในทิศทางที่ดีเกิดความสบายใจในเรื่องของการงานนะ และตั้งแต่วันที่3มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระพุธนะโคจรเสริฐคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วเข้าสู่เรือนลาภะเรือนโอกาสดาวพระพุธเนี่ยก็เป็นเจ้าเรือนการเงินเป็นเจ้าเรือนการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะ พอโคจรเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะส่งผลดีให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ย มีโอกาสดีเรื่องการงานมีโอกาสดีเรื่องการเงินนะส่งเสริมให้งานสร้างเงินเงินสร้างงานบางคนมีโอกาสได้ลงทุนบางคนมีโอกาสได้ทำอาชีพเสริมรายได้เสริมนะบางคนก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีของชีวิตเจ้านายสนับสนุนให้ความไว้วางใจนะวันที่9มีนาเป็นต้นไปเนี่ยนะครับมีดาวหลายดวงเนี่ยนะจะมาประชุมรวมกันอยู่ในเรือนการงาน และตัวดาวพระศุกร์เนี่ยนะก็จะโยกเข้าสู่เรือนการงานตนุเป็นการงานนะคือจิตใจจะมุ่งมั่นกับงานนะจัดการงานจัดการหน้าที่โอกาสใหม่ๆนะเรียกว่าโอกาสก็จะมาพร้อมกับความกดดันนะโดยเฉพาะการกดดันตัวเองนะเจ้านายไม่ได้กดดันแต่ตัวเราเนี่ยกดดันตัวเองซะก่อนเลยนะหรือบางคนอาจจะเจ้านายกดดันก็ได้นะเนื่องจากว่าดาวพระศุกร์ไปเจอกับดาวพระเสาร์อีกนะศุกร์เสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าจะกดดันกันนะเกิดจากผู้ใหญ่กดดันตามผลงานมั่งตามจัดการนู่นนี่นั่นแต่ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ พอกลางเดือนเป็นต้นไปตั้งแต่วันที่14มีนานะ ดาวอาทิตย์นะโคจรเข้าสู่เรือนลาภะนะและก็วันที่15ต่อเนื่องกันเลยดาวอังคารก็โคจรเข้าสู่เรือนการงานฉะนั้นตลอดทั้งเดือนมีนาคมนี้นะ ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยจะมีเรื่องดีการงาน จะมีข่าวดีทางการงาน เกิดความเจริญรุ่งเรืองงานก้าวหน้านะคือจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนพ้อง กัลยาณมิตรต่างๆรวมถึงผู้ใหญ่เจ้านายหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจานะครับก็จะให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือนะทำให้การงานเกิดความเจริญรุ่งเรืองแล้วเมื่องานรุ่งเรืองแล้วนะมันก็นำสู่การเงินนะรุ่งเรืองตามไปด้วยโดยเฉพาะเรื่องการเสี่ยงโชคนะชาวลัคนาพฤษภมีโอกาสได้โชคก้อนโตในเดือนนี้ด้วยนะครับฉะนั้นใครไม่เคยเสี่ยงโชคก็ลองเสี่ยงโชคดูแล้วอาจารย์แนะนำนะซื้อก็ ซื้อเป็นชุดเลย10ใบ15ใบ20ใบ30ใบอย่างเงี้ยนะจะโดดเด่นทีเดียวนะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาได้เงินก้อนโตนำมาปลดหนี้ปลดสินอะไรต่างๆได้ดีทีเดียว และช่วงปลายเดือนนะครับ27มีนาเป็นต้นไปยาวถึง16เมษายนเนี่ยดาวพระพุธจะพักองศาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินฉะนั้นชาวลัคนาพฤษภเมื่อได้เงินมาแล้วก็จัดสรรปันส่วนการใช้แบ่งเก็บเอาไว้ยามฉุกเฉินด้วยนะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินจะเดินถอยหลังพักองศานะแต่ก็ไม่นานนะพักองศาแค่ประมาณ2อาทิตย์เท่านั้นเองนะฉะนั้นในเดือนมีนาคมนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะ5 0 1 8 9 หนังสือบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงสืบชะตาใหญ่เป็นบทสวดมนต์สำหรับสายมูเตลูโดยเฉพาะมีทั้งมนต์พระปริตรและมนต์คาถาเสกสรรเป็นบทสวดมนต์ที่เทวดาในแสนโกฏิจักรวาลชอบฟังที่สุดมีพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนเทวดาที่กำลังจะหมดอายุไขเมื่อได้สวดแล้วกลับมีรัศมีกายต่ออายุไขที่เป็นทิพย์ยืนยาวถึงยุคพระศรีอริยเมตไตรเป็นบทสวดสำหรับแก้เคราะห์ต่ออายุไขใครที่มีทุกข์หนักชีวิตติดขัดเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายทำอะไรไม่ขึ้นมีอุปสรรคในชีวิตเยอะศัตรูปองร้ายปัญหาคดีความปัญหาจากเคราะห์กรรมต่างๆในหนังสือสวดมนต์นี้มี QR code ให้สแกนฟังเสียงสวดนำและสวดตามมีทั้งบทสั้นและบทยาวตามเวลาที่เราสะดวกถ้ายังไม่ได้สวดสแกนเปิดเสียงสวดให้เป็นมงคลทั่วบริเวณหากใครป่วยหนักสวดไม่ไหวก็สแกนเสียงสวดเปิดให้เป็นมงคลแก้เคราะห์อานิสงส์เหนือประมาณพร้อมพิธีกรรมที่สำคัญเสริมดวงเร่งให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนามีขั้นตอนการเตรียมเครื่องบวงสรวงมีบทพูดขอขมากรรมขออโหสิกรรมขอถอดถอนสัญญกรรมด้วยวิธีการที่ถูกต้องสัมฤทธิ์ผลวิธีอุทิศบุญที่ถูกต้องวิธีกรวดน้ำวิธีเบิกบุญมาใช้แก้ปัญหาการทำเทวตาพีการลาพระพุทธภูมิเพื่อเสริมดวงให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง หนังสือสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงสืบชะตาใหญ่ หนังสือมงคลที่ควรมีทุกบ้าน ของขวัญอันล้ำค่าทรงคุณค่าแก่ผู้รับ สนใจสั่งซื้อได้ที่ Line @OpenDao ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ 10 โมงถึงเที่ยงอาจารย์ไลฟ์สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มีคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี2567เลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆ2เดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่งบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ